ศึกแห่งการดวลเดือดระหว่างเดกูปะทะกับม็อบ ใครกันแน่จะเป็นผู้ชนะที่แข็งแกร่งที่สุดงานนี้มีลุ้น กราบสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับ แน่นอนว่าวันนี้เนี่ยเราก็กลับเข้ามาสู่ในช่วง VS Battle เช่นเคยนะครับ ซึ่งมันก็จะสลับกันระหว่างการจัดอันดับตัวละครนั่นเองนะครับ และคู่ของวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะฮะ เพราะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นตัวเอกของทั้งสองเรื่องของตัวเองเลยก็ว่าได้นะครับ คนหนึงเนี่ยก็เป็นตัวเอกจากเรื่อง My Hero Academia อีกคนหนึงเนี่ยก็เป็นตัวเอกจากเรื่อง Mob Psycho ร้อยนั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะครับว่าครั้งนี้เนี่ยก็เป็นน้องๆนะครับที่ขอเข้ามายันแฟนเพจ Anime Battle ของเรานะครับ ซึ่งน้องเขาเนี่ยก็ขอมาว่า พี่ชายผมขอเดกุเนี่ยปะทะม็อบหน่อยครับ ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าอัตลักษณ์กับพลังจิตเนี่ยอันไหนมันจะแข็งแกร่งมากกว่ากันนั่นนะ พี่ช่วยช่วยทำให้หน่อยนะครับ โอเคครับจัดไปในเมื่อขอมาแล้วเนี่ยทางเราคงต้องจัดให้แล้วละครับ และสเกลที่เราจะใช้ในการวัดวันนี้เนี่ยได้แก่ power strength speed durability ability experience และก็ hack นั่นเองนะครับ ซึ่งสเกลตัดสินทั้งหมดเนี่ยจะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมคลิปการ battle เนี่ยนะครับ หากใครยังไม่กดติดตามเนี่ยนะครับ ก็ต้องฝากกันกดติดตามด้วยละกันนะครับ มาเริ่มกันที่ด้าน power กันเลยดีกว่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่า power เนี่ยผมขอมอบกับตัวของม็อบเลยละกันนะครับ เพราะอะไรทำไมม็อบถึงได้ไปนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ ทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยในการที่ม็อบเนี่ยเข้าต่อสู้นะครับ แน่นอนว่าตัวของเขาเนี่ยจะปลด limit ไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมล่ะครับ แต่มันจะมีอยู่ฉากฉากหนึ่งหรือว่าที่ตัวของม็อบเนี่ยใช้พลังเกินร้อยไปแล้วนะครับ ซึ่งนั่นแหละครับเราจะเห็นพลังทำลายล้างวงกว้างของม็อบเนี่ยที่เรียกได้ว่าสามารถล้างบางเมืองทั้งเมืองได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าระเบิดทีเดียวเนี่ยหายไปทั้งเมืองเลยก็ว่าได้เลยนะฮะ เพราะงั้นแหละนะครับพลังหรือว่าพลังจิตตรงนี้เนี่ยตัวของม็อบจึงได้ไป ซึ่งตัวของเดกูเนี่ยจะเป็นแนวความสามารถของอัตลักษณ์เสียมากกว่า ถ้าจะวัดกันด้านพลังล้วนๆแล้วแล้วก็นะครับ ตรงนี้เนี่ยตัวของเดกูเนี่ยยังเหนือกว่ามากพอสมควรเลยนะครับ เราเนี่ยจะไม่เห็น feat เลยว่าเดกูเนี่ยปล่อยมาทีนะครับ เมืองหายทั้งเมืองนี้ก็ไม่มีนะครับ แต่ตัวของม็อบมีนะครับผม ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นการปล่อยพลังจิตของเขาเนี่ยสามารถทำลายล้างทั้งเมืองได้อย่างง่ายดายตามที่ผมบอกนั่นเองนะฮะ เพราะงั้นด้านพลังตรงนี้เนี่ยจึงควรเป็นของม็อบแทนที่จะเป็นของเดกุนั่นเองนะครับ มาดูกันทางฝั่งทางด้าน Strength กันดีกว่านะครับ Strength ตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องมอบกับตัวของ เดกุเลยแหละครับ เพราะอะไรทำไมเดกุเนี่ยจึงได้ strength ไปนะครับ อย่างแรกเลย ถ้าหากตัวม็อบเนี่ยไม่มีพลังจิตห่อหุ้มหรือให้พลังจิตเนี่ยมาช่วยในการต่อสู้ด้านกายภาพ แน่นอนว่าศักยภาพด้านกายภาพเนี่ยตัวของเดกุเนี่ยมากกว่าตัวของม็อบอย่างแน่นอนนะฮะ เอาง่ายๆนะครับ ถ้าทุกคนยังฟังไม่เข้าใจเนี่ยผมจะอธิบายอีกรอบ ซึ่งก็คือถ้าหากตัวของม็อบเนี่ยไม่มีพลังจิตเข้ามาเกี่ยวเนี่ยโดยใช้แค่กายภาพล้วนๆเนี่ยแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยย่อมด้อยกว่าตัวของเดกุครับ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยพลังของม็อบก็คือพลังจิตใช่ไหมล่ะครับ และเขาเนี่ยจะใช้พลังจิตในการห่อหุ้มร่างกายด้วย และใช้ในการต่อสู้ด้วยเช่นกัน เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยถ้าหากไม่มีพลังจิตเข้ามาเอี่ยวเนี่ยตัวของเดกุเนี่ยจะมีศักยภาพด้านกายภาพเนี่ยมากกว่าตัวของม็อบนะครับ หรือเอาง่ายๆคือเดกุแม่งสายกายภาพมาก่อนนั่นเอง เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยเราจึงให้ตัวของเดกุไปนั่นเองนะฮะ ส่วนทางด้าน speed และ durability ตรงนี้เนี่ยผมขอรวบเลยแล้วกันนะครับ คนที่ได้เนี่ยก็คือตัวของม็อบนะครับทำไมม็อบถึงได้ล่ะครับ อย่างแรกเลยตัวของพลังจิตเนี่ยนะครับรวมเข้ากับร่างกายของเขาแล้วทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกายเนี่ยขึ้นเป็นเท่าตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการโจมตีของม็อบเนี่ยมีความรวดเร็วและเฉียบขาดพอสมควรเลยนะฮะ และการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยศัตรูไม่ทันที่จะได้ระวังตัวนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่ามันมีหลาย feat อยู่เช่นกัน ยกตัวอย่างสั้นๆนะครับ feat ที่ม็อบเนี่ยปะทะกับโมกามินะครับ แน่นอนว่าเป็น feat ที่โคตรจะเวอร์เลย คือต่อสู้กันระดับดราก้อนบอลเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ผมเนี่ยก็ไม่ได้ว่าถึงระดับดราก้อนบอลหรอกนะ แต่คือเอฟเฟกต์อลังการพอสมควรเลยนะ และพลังเนี่ยค่อนข้างเวอร์ด้วยนะครับ ความเร็วเองเนี่ยก็ค่อนข้างเวอร์อีกต่างหาก ซึ่งถ้าจะไม่ให้เนี่ยมันก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับทุกคน เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยตัวของม็อบจึงได้ด้าน speed ไปนั่นเอง มาดูที่ด้าน durability ดีกว่าที่ผมบอกว่าม็อบเนี่ยได้ไป เพราะอะไรนะครับ ผมขอยกมา feat เดียวพอ ทุกคนจะได้รู้เลยว่า durability ของม็อบเนี่ยมหาศาลมากกว่าตัวของเดกุจริงๆนะครับ ซึ่งก็เป็น feat ตอนที่ม็อบเนี่ยเขาปะทะกับตัวของโมงามินะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าม็อบเนี่ยร่างเปล่าๆของเขาเนี่ยนะครับ โดยที่ไม่ได้ใส่พลังจิตเข้ามาเนี่ยไม่สามารถรับระเบิดพลังจิตของโมงามิที่สามารถทำลายล้างเมืองได้เว้ยทุกคน ไอชิบหายถ้าเป็นคนธรรมดานี่มันตายไปนานแล้วนะ แต่ม็อบนี่ยังไม่เป็นอะไรเลยนะครับ เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เด่นชัดเลยว่าม็อบเนี่ยแหละโคตรอึดโคตรทนโคตรแกร่งเลยนะครับด้าน durability นะ เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมจึงให้เดกุไม่ได้นั่นเองนะครับ เดกุเนี่ยไม่ได้มี feat ที่แบบว่าสามารถทนแรงระเบิดที่สามารถทำลายล้างเมืองได้อะไรเงี้ย ซึ่งก็ไม่เห็นมีเลยนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยทางเราจะวัดจาก feat โดยตรงของอนิเมะและมังงะทั้งหมดเลยนะครับ และจับมาเปรียบเทียบกันนะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่รู้ผลเลยว่าตัวไหนมันเป็นยังไงนะฮะ มาดูทางฝั่งทางด้าน ability กันดีกว่านะครับ ability ตรงนี้เนี่ยผมขอมอบกับตัวของเดกุเลยแล้วกันนะครับทำไมถึงไม่มอบให้กับม็อบล่ะครับพี่ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวของเดกุเนี่ยมีความสามารถหลากหลายรูปแบบมากเลยนะซึ่งถ้าใครนะครับที่ติดตาม My Hero Academia เนี่ยจะรู้ว่าตัวของเดกุณปัจจุบันนี้นะครับเป็นผู้สืบทอดอัตลักษณ์เนี่ยแปดรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งตัวของเขาเนี่ยก็มีครบแล้วนั่นเองนะครับถ้าจะให้ผมพูดเนี่ยว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะอธิบายย่อๆให้ละกันไม่ว่าจะเป็น One for All นะครับและอีกอันเนี่ยนะครับก็จะเป็นความสามารถพิเศษเนี่ยนะครับที่ทำให้ตัวของเดกุเนี่ยสามารถปล่อยพลังงานออกมาเป็นพละกำลังและความเร็วอันทรงพลังได้นะครับส่วนอันที่สามเนี่ยจะเป็นความรู้สึกอันตรายหรือว่า Danger Sense นั่นเองนะครับซึ่งตัวของเดกุเนี่ยนะครับสามารถใช้ตรวจจับสิ่งที่เป็นอันตรายได้นะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านแส้ดำนะครับแน่นอนว่าแส้ดำเนี่ยอารมณ์ก็จะเหมือนกับใยของสไปเดอร์แมนนะครับไม่ว่าจะเป็นยืดรัดหดติดหรือว่าทำให้ตัวของเขาเนี่ยสามารถพุ่งไปด้านหน้าได้นะครับโดยการใช้แส้เนี่ยยึดติดกับสิ่งบางอย่างนะครับและก็สามารถใช้ในการต่อสู้ได้ด้วยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการแกว่งเพื่อสร้าง damage นะครับแต่จริงๆเนี่ยตัวของเดกุก็ใช้แค่ไม่กี่อย่างหรอกนะครับส่วนอันต่อมาเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นการใช้หมอกนะครับหรือว่าควันนั่นเองนะจริงๆเนี่ยผมจะเรียกว่าควันก็ได้นะแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ได้ใช้อะไรมากนะครับการใช้ควันเนี่ยใช้บดบังศัตรูนะครับใช้เพื่อก่อกวนแค่นั้นเองนะฮะและอย่างสุดท้ายนะครับเป็นอัตลักษณ์ที่สามารถทำให้ตัวของเดกูเนี่ยสามารถลอยได้โดยไม่มีเงื่อนไขนั่นเองนะครับแต่ก็แน่นอนว่าทั้งหมดเนี่ยก็เป็นอัตลักษณ์ที่เดกูเนี่ยใช้ออกมาให้เราเห็นนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็จะมีความสามารถหยิบย่อยอีกมากมายแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมขอหยิบยกไว้แค่อัตลักษณ์ประมาณนี้นะฮะซึ่งแค่นี้เนี่ยความสามารถก็จะมากกว่าตัวของม็อบพอสมควรแล้วนะครับซึ่งตัวม็อบเนี่ยความสามารถก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับอย่างที่ทุกคนรู้ดีว่าเป็นพลังจิตใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการควบคุมการปล่อยพลังจิตการเคลื่อนย้ายอะไรอย่างนี้นะครับการระเบิดมิติการสร้างพลังจิตเพื่อปกคลุมเพื่อใช้ในการต่อสู้อะไรอย่างนี้หรือว่าการสร้างพลังจิตเพื่อเสริมกายภาพแน่นอนว่าทั้งหมดนี้เนี่ยก็รวมเป็น ability หรือความสามารถของพลังจิตนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีมากกว่าตัวของเดกุเลยนั่นเองมาดูกันที่ด้าน experience ดีกว่านะครับประสบการณ์เนี่ยแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องมอบกับตัวของเดกุนะครับซึ่งตัวของเดกุเนี่ยมีประสบการณ์ในการต่อสู้เนี่ยเรียกได้ว่าเยอะพอสมควรนะครับนำซ้ำยังอายุมากกว่าตัวของม็อบนิดหน่อยด้วยนั่นเองนะเพราะงั้นด้านประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยตัวของเดกุจึงได้ไปนั่นเองนะฮะมาดูที่อันดับสุดท้ายดีกว่านะครับก็คือ hack นั่นเองใช่ไหมล่ะครับทุกคนแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยผมขอมอบกับตัวของม็อบละกันนะครับ hack ของม็อบเนี่ยคืออะไรก็คือพลังจิตนั่นแหละนะครับซึ่งม็อบเนี่ยปลด limit เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าสามารถทำลายล้างทั้งเมืองไหมทั้งประเทศเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ขนามือของม็อบหรอกนะครับซึ่งม็อบเนี่ยมีพลังมหาศาลเป็นอย่างมากเลยเพราะงั้นเนี่ย hack จึงเป็นของม็อบไปนั่นเองนะครับพลังจิตของม็อบเนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยก็ว่าได้ควบคุมสร้างทำลายซึ่งม็อบเนี่ยสามารถทำได้หมดเลยนั่นเองนะฮะและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสเกลที่ทั้งสองตัวละครเนี่ยได้รับไปนะครับซึ่งต่อไปเนี่ยจะเป็นการตัดสินแล้วว่าสองคนนี้เนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะและผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับซึ่งผลตัดสินเนี่ยก็ออกมาแล้วนะครับคนที่ชนะเนี่ยก็คือตัวของม็อบนั่นเองนะครับหรือคาเงยามะคุงนั่นเองซึ่งก็แน่นอนว่าทำไมตัวของม็อบถึงชนะนะครับอย่างแรกเลยพลังของม็อบเนี่ยมีมากกว่ามหาศาลพอสมควรเลยนะครับถ้าหากตัวเขาเนี่ยปลด limit เกิน หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับตรงนี้เนี่ยก็ยากที่เดกุจะต้านไหวแล้วนะครับทุกคนและทั้งหมดนี้ก็คือบทสรุปที่เราได้ทำการวิเคราะห์มานั่นเองนะครับหากข้อมูลเนี่ยไม่เพียงพอก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยกลัวว่าคลิปจะยาวเกินไปนะครับก็เลยคัดแล้วคัดอีกหรือย่อแล้วย่ออีกให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและสุดท้ายนี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ซีก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย